สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเซตบริหารจัดการร้านค้านะครับ เซตที่ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ 2 สิ่งนี้ครับ ก็คือเครื่องสแกนบาร์โค้ดมาพร้อมขาตั้งนะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จ 1 เครื่องครับ เป็นเซตมาตรฐานที่ทางลูกค้าชอบใช้งานกันนะครับ มาดูกันนะครับ ถ้าเข้าทางเว็บไซต์เนี่ยจะไปทางไหนนะครับ ขออนุญาตขึ้นหน้าจอนะครับ หลังจากที่เข้าเว็บไซต์มานะครับ มุมด้านซ้ายเนี่ยครับจะมี เมนูครับ กดไปที่เซต โค้ดได้เลยครับ มีหลายเซตครับ อุปกรณ์ตามภาพนะครับ ที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ย โปรแกรมเหมือนกันหมดนะครับ แตกต่างแค่เพียงอุปกรณ์ที่การใช้งาน โปรแกรมไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนรายปี แล้วก็ มีระบบรายชื่อ และสามารถพิมพ์บาร์โค้ดได้ทุกชุดนะครับ เพียงแต่ราคาที่ไม่เท่ากันคือเซตอุปกรณ์ครับ วันนี้จะมาแนะนำเซตนี้ครับ 4,900 ครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ เซตนี้นะครับ 4,900 กดเข้าไปเลยครับ เซตนี้จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ก็คือส่วนโปรแกรมนะครับ แล้วก็เครื่องสแกนนะครับ ตามภาพนะครับ นี่ครับ จะได้เครื่องสแกนบาร์โค้ดครับ จับนะครับ เห็นไหมครับ ผมจับมีขาตั้งนะครับ สามารถใส่ได้ยึดได้นะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จ 1 เครื่องครับ รับการ 3 ปี รับการ 3 ปีนะครับ ไม่ต้องห่วงเสียเปลี่ยนใหม่นะครับโอเค ตัดไปที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรแกรมทำอะไรได้บ้างกำหนดสิทธิพนักงานเพื่อ ต้นทุนเพื่อไม่ให้เห็นต้นทุนเพื่อป้องกันการทุจริตนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สินค้าที่มาในกล่องครับก็คือ นี่ครับจะเป็นกล่องและ USB ให้ไปไม่ส่ง CD-ROM นะครับ ว่าเดี๋ยวนี้ CD-ROM คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่เริ่มจะไม่มีกันแล้วนะครับผม ในส่วนนี้ครับรองรับตาชั่งนะครับ มีระบบรายชื่อ มีนี่ครับเบอร์ชัวร์คือรับประกัน โปรแกรมนี้คือใช้งานง่ายนะครับ 5 นาทีก็ใช้งาน ได้ทันทีนะครับ เพราะว่าเราออกแบบมาให้ใช้แบบว่าไม่ว่าผู้สูงอายุหรือว่าใครนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เพราะเราออกแบบมาให้เรียบร้อยนะครับ มีระบบตรวจสอบทุจริต เงินของพนักงานไม่สามารถที่จะเห็นได้ให้ส่งยอดตรงกับโปรแกรม รับรองก็คือสามารถบริหารจัดการร้านได้ คลายกังวลส่วนนี้ไปนะครับ ก่อนที่จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็หาซื้อได้ที่ไหนครับ นี่ครับทางเราก็สามารถสั่งซื้อได้เว็บชั้นนำครับ Shopee Lazada นะครับ ค้นหาตามชื่อที่ขึ้นได้เลยนะครับ หรือ แจ้งมาทางเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่จะส่งลิงก์ของสินค้านั้นๆไปให้นะครับ ทุกชุดนี้สามารถที่อยู่ในนั้นครับ โอเค แต่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะแจ้งมานิดนึงว่าได้ดูผ่านคลิปนี้นะครับ ในเซต 4,900 ในการใช้งานนะครับ แอดมินครับจะจัดตัวนี้ให้ครับ ปกติ 4 ม้วนครับ ไม่ครับ เราจะจัดให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ ให้ไปใช้งานทันทีครับ1โหลเต็มครับ ถ้าดูคลิปนี้นะครับ ก็จะเท่ากับว่าได้เครื่อง 3 อย่าง แล้วก็เครื่องพิมพ์นะครับ แล้วก็ กระดาษพิมพ์ใบเสร็จไปอีก1โหลทันทีเต็มๆเลยนะครับ สินค้ารับประกัน 3 ปี โปรแกรมซอฟต์แวร์ดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนรายปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้ามีตรงไหนสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปหน้าจออีกนิดนึง ก็คือรายละเอียดโปรแกรมทางเรานะครับ จะลงไว้ที่หน้าเว็บไซต์ให้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ใน YouTube ให้อยู่แล้ว ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์ที่รวบรวมความสามารถต่างๆ ฟังก์ชันการทำงานครบถ้วนให้เลย ฉะนั้นหมดห่วงนะครับว่าเปิดร้านจะเป็นกังวลว่าโปรแกรมจะใช้งานได้ไหมโปรแกรมจะตอบโจทย์ไหมโปรแกรมจะมาตอบโจทย์หนึ่งเรื่องการทุจริต 2กำไรต้นทุน ตัดสต็อกทันทีนะครับ ที่ทำการรายการขาย และก็ที่เป็นกังวลใจกันตลอดนะครับ ก็คือ ใช้โปรแกรมหรือว่ายังไม่ได้ใช้โปรแกรม Comove เนี่ยสิ่งที่จะได้คือ เคยมีคนเปิดร้านไหมครับ ทุนจมทุนหายไม่รู้เงินไปอยู่ที่ไหนกำไรก็ไม่รู้ว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่ ขายยอดอะไรไปบ้าง จะย้อนหลังก็กลับไปเป็นเรื่องยากไปหมดนะครับ นี่เปลี่ยนมาใช้โปรแกรมครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปทันทีนะครับ เพราะว่า เราสามารถทำงานได้คลิกเดียว โดยที่ว่าอาจจะขอตัดภาพนิดนึงไหนๆได้ อธิบายนะครับ เราสามารถที่จะ ดูรายงานต่างๆ จากในระบบได้เลยครับ กำไรต้นทุนพวกนี้ครับจะอยู่ในระบบเนี่ยครับจะมีรายงานนะครับ จะซัมบอกทุกอย่างว่า กิจการเราเป็นยังไงภาพรวม เงินที่จมไปกับของเท่าไหร่ วันนี้ขายยอดเท่าไหร่ พนักงานต้องส่งยอดให้เราเท่าไหร่ แล้วเราก็มาเช็ค ว่ามันถูกต้อง เพียงเท่านี้ครับบริหารร้านได้ จะได้ไปได้อย่างรวดเร็วครับ ส่วนคลิปนี้ก็โอเคครับ ถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ทางเรามีช่องทางติดต่อให้ไว้นะครับ ทุกช่องทางแล้วก็สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้มาทาง ID Line ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนวันนี้ ไปนะครับ พบกันวันที่ 26 สิงหาคม 2564 คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม